มากันต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมอบนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอทั้ง ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็ได้ฝากความหวังนะคะว่าทีมปฏิบัติการในพื้นที่ก็จะบูรณาการส่วนราชการและทุกภาคส่วนค่ะติดตามขับเคลื่อนแก้ปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกมิติค่ะให้เกิดความยั่งยืน ที่โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เป็นประธานเปิดค่ะและมอบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนค่ะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมค่ะ
ครับโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็กล่าวว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็เป็นที่มาของการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่มีเป้าหมายสำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าแต่ละครัวเรือนหรือการตัดเสื้อให้พอดีตัว โดยเป้าเดียวกันคือจากข้อมูลในระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาแบบชี้เป้านะครับหรือ Thai People Map and Analysis Platform นะครับซึ่งก็มีแนวทางการแก้ไขปัญหารวม ห้า ด้านครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ห้า เมนูแก้จนน้องสุ
ค่ะ
โอ้โห ห้า เมนูแก้จนนี่ดีจังเลยได้แก่ หนึ่ง สุขภาพ สอง ความเป็นอยู่ สาม การศึกษา สี่ ด้านรายได้ และ ห้า ด้านการเข้าถึงบริการของภาครัฐครับโดยมีทีมพี่เลี้ยงครับลงพื้นที่เข้าให้ไปรับทราบปัญหาวิเคราะห์ปัญหาหาแนวทางการแก้ไขปัญหาในชั้นต้นพร้อมเน้นย้ำนโยบายของการขับเคลื่อนงานทำงานในระดับพื้นที่กวดขันเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทุกระดับและกลไกปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาลโดยเฉพาะเรื่องของความโปร่งใสครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนในทุกมิติเลยทีเดียว
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังดูทุกช่วงวัยเลยครับ
ค่ะ